ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ มาร่วมช่วยกันเที่ยวงานกาชาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาร้านกาชาดมหาดไทยนะคะ ปีนี้มาในธีมทัศมราชา พระเมตตาประชาราษฎร์สุขสันต์ค่ะ ก็ข้างในเราจะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็มีพระราชกรณียกิจต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ยังมีโซนโคกหนองนานะคะ ให้ประชาชนได้สามารถเรียนรู้นะคะ วิธีการทำโคกหนองนารวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากโคกหนองนาด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในยังมีโซนสุดยอดโอท็อปนะคะ ก็สามารถที่จะชมชิมช็อปกันได้นะคะ มีหลายๆอาหารรายการเลยนะคะ ทั้งน้ำมะพร้าวขนมจีนนะคะ ลูกชิ้นยืนกินปาท่องโก๋ไอติมมากมายเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเหนื่อยๆนะคะ ก็ยังมีโซนให้นั่งนวดไทยด้วยนะคะ ก็จากยอดฝีมือนะคะของโอท็อปเลยก็มาให้บริการด้วยนะคะ แล้วข้างในก็ยังมีให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะ จากทั่วประเทศเลยนะคะ ก็มาที่บูธมหาดไทยนะคะ ก็สบายแล้วก็ยังผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ยังกินอิ่มอร่อย แล้วก็ยังได้ความรู้อีกด้วยนะคะ ก็พบกันที่ร้านกาชาดมหาดไทยนะคะ วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ ที่สวนลุมพินีค่ะ แล้วพบกันนะคะ